คลิปที่ยี่สิบเก้าครับน้องผมเปิดคลิปให้
ตื่นขึ้นแล้วก็กินเลยครับพี่น้องตอนนี้ตนครับพี่น้อง ที่ตนแล้วเนาะ
เสียนนท์ เสียนนท์เป็นคลิปเป็นเป็นคลิปที่ยี่สิบเก้าแล้วเนี่ย ไปที่เป็นสามสิบเอา
ตอนนี้ตนแล้วนะถึงน้องเราสู่ชีวิตเลย เมียกันทิม
เอา
เอาไปเนี่ยกินตัวนี้ไปง่ายหรอก
เอากินข้าวครับสวัสดีครับ นี่ไทยสุรินทร์สัญจร
ครับสวัสดีครับไทยสรี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาไปนั่งนี่หรอก
ไทยสุรินทร์มาเจอไทยกระซิน
ครับเมื่อกี้เอาเอากล้วยกับมะพร้าวมาลงเป็น
โอ้ ครับผม
ร่วมกับองค์กฐินด้วยครับ
ไทยสุรินทร์มาเจอไทยกระซิน พ่อไทยกระซินมาในนี้ มาแล้วอ่ะ ไทยกระซิน
มีอย่างเบ้าสุดดีทุกน้องฟังกับเบ้าเด้อเจ้า
แอดมินช่องเสียนนท์มาครับเนี่ย
แมนแมนแมน
บ่ปากแอดมินบ่ปากช่องเสียนนท์
ใช่เหรอนี่เปล่า
อะไรครับ
นี่ไหม
นี่
นี่ไหมแอดมินช่องเสียนนท์
ฝาก ช่องกติลาทุ่มแพ้
โอ้ย
ไปด้วย
บ่ได้ดอกนี่
ยี่สิบเจ็ดมั้งเนี่ย
ยี่สิบเก้า
เก้า
ยี่สิบเก้าเมมเนี่ย
ไปสิบสามสิบ
เฮ้ยเดี๋ยวเมียเมียข่อยใส่มาเฮ็ดเวียก มันต้องได้กิน
เอ้ยเบิ่งให้เราเนี่ยเบิ่ง
ช่องใหม่ครับ
โอ้ยพ่อเอ้ยดูดูดู
พาชิมนะครับ
ดู
พาชิม
พ่อตายดูดูดู
ต้องดูดดูดดอดไหมดูดดอดไหม
ยกสดยกสดพ่อเอ้ย ลงลงคลิปก่อนก็ได้นะพ่อ
สวัสดีครับ
สู้ชีวิตมาโอ้ย
เอาไม้ด้วยเฮ็ด ใส่เมื่อกี้ได้ภาพยัง
ได้ได้
เฮ็ดหน้าปกไหม
ได้ปกเอาปกเอาปกยกสด
เดี๋ยวเดี๋ยวสดไหม
สดเออ
เฮ็ดบาปเล่าค่ะ
โอ้ยยิบยิบเก้า
เอาเชิญพ่อเอกสิว่าได้จักตามสบายนะครับ
โอแจกวันนี้ครับ
เออยางขาหันแล้ว
อายุกินกันว่าอัน ทำหมูเดสิกลับ
โอ้ยมือนมือนสาวจังเมื่อบงหมอลำก่อน
อยากสิกลับมาเบิ่งปั่นจักรยานมันโห
บ่เอาเอา
ไปหมดแรงน่ะ
ขาตัวน้ำเพลินอยู่เนี่ย
แต่นี่ก็ยังแต่นี่ยังบ่อยเหรอพี่
ขาตัวน้ำเพลินอยู่
แต่นี่ก็ยังบ่อยเหรอพี่
แต่ว่ายังซื้อพวกนี้เพิ่นกระโดดลงเนี่ยจาก สายเรียน
โอ้ยสิขาดไปเอาอันเครื่องอาบน้ำเด้อยู่อันศาลาหน่อย สิไปอาบน้ำก่อนล่ะจะเนาะ
ไปอาบก่อนค่อยไป
อืม
น้ำยูหันนี่บ่บ่ที่ตายเพิ่นไปปั่นนี่
น้ำไหลดีกระดอก
ของน้ำยูหันก็มีน้ำแห้ง
คอยอาบแต่คอยสำนักคอยอยู่หันเด้
ฉีดฮะเจ้า
แต่ว่าเนี่ยสีดดากไหมโอ้ย
เรียนว่าใครหำรถ
สีดที่ฮอดพี่ สีดดากฮอดปากพี่แม่
ฉีดดาออกปาก
อย่าไปว่าปากมันสุกมันถือไข่หำเจ้าว่า
จุกเลย
จุกแล้วเนาะ โอ้ยเลือกไปว่าบ่มีใครหำ
มันแห้งอีเลย
จะนนท์ตรงไหนจะนน อ๋อเออ
เสียบ่
เป็นทันที่บอก ตัดโดนแล้ว
เสียบ
ไม่มีอะไรผมมีไข่ เสียนนท์มีไข่นะครับนี่
อืม
ใครพ่อพ่อได้
อืม ไข่เหี่ยว
เทิงเหี่ยวเทิงดำ แซ่บบ่
เสียบครับ
แก้มไหน
โอ้เกม
แก้มได้
แก้มปนัดดา
จากเอาเดียน
ผมพูดดี
แก้มปนัดดาพูดได้แล้ว คนชัยภูมิภูมิใจเมือง
โอ้น้องแก้มมา
สวัสดีค่ะ
ชัยภูมิ
อ่ะมามา
เอาคลิปที่สามสิบมาแล้วครับ สำหรับการใช้วิไล
มาลูกมา
สวัสดีครับสวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
เพิ่งมาถึงเหรอแม่สวัสดีครับ
จ้ะ
มากับใครมากับแม่เนี่ยบ่
พ่อ
เคยมาไปเคยมาไหม
เคยมาแล้วค่ะ
เคยมาแล้วเนาะ
ครั้งอันนี้ครั้งที่สองค่ะ
แตกต่างกันยังไงครั้งหนึ่งครั้งสอง
ครั้ง
อลังการ
ครั้งสองอลังการค่ะเพราะว่าเฮ็ดใหม่ข้างหน้าเนาะพ่อปู
อ๋อ อลังการมากเนาะ
ปูปูนใหม่
เออ ดีใจน้ำเอ้ยเป็นเป็นน้องหรือเป็นเอื่อยอุ้งอิง
เป็นน้องค่ะ
เป็นอุ้งอิงเป็นน้องจ้ะบ่
บ่หนูเป็นน้อง
เป็นน้องอุ้งอิงนะ
แม่ค่ะ
แม่
แต่หากผู้ใหญ่กว่าเอื้อยแน่จักหน่อย
อืมเอา
สวัสดีพี่น้องที่มาจากนครราชสีมาด้วยนะ
ถ้าก็สู้ๆสักวันเราต้อง <coughs> ต้องเป็นของเรา รู้สึกดีใจน้ำเถอะเนาะ
อ้วนนะ
อืมเอาสู้ต่อไปสักวันก็ต้องเป็นของเรา
อะไรเหรอ
เอานะกินข้าวลูกกินข้าว
โคราชเอาถั่วอย่างเดียว
ก็การอยู่โคราชสิบห้าปี
โคราชเนี่ยเอาถั่วอย่างเดียวนะ
ยี่สิบปีพอแล้ว
ว่า
มันจะเอาถั่ว
ว่ามือเข้าไปนครพนมมือบอกถึงสามรอบไหมผมมักภาษาพอบอกภาษาทางนครพนมอ่ะ
อ๋อ
สวัสดีครับ
เขาบอกเล่นเบาหัว
เชิญครับผมรับประทานอาหาร
มามามากินข้าวครับ
มากินเข่าวกินปลาก่อน
เจ้านุจาน้ำไป
เอาเรียก
บ่ แล้วเลยบ่นี่
บ่ ซื้อแบบเราห้อน
ครับผม ทานข้าวยังทานข้าวก่อนครับกับข้าวอร่อยมาก
ไว้บ่นะ
แม่ครัวที่นี่ทำอะไรก็เค็มครับผม เอา เอาคนเอาจะบอกแม่ครัวสิ
เดี๋ยวว่ายังจากก็ดีจี
โอ้ตายโอ้ย
โอ้ยเผาขนโพด ว่าวก็ได้
สวัสดีเฮียแองด้วยนะฮะเฮียแองอยู่ข้างหลังด้วยนะ โอเคครับเฮีย
แล้วคือหูจักคนหมดแท้วะ
หืม
แล้วคือหูจักคนหมด ข้อยคือบ่จัก
อืม
เอาก็อยู่ในตู้อยู่หันนี้ก็มากิน
แล้วกันแล้วบ่
อยู่ในเงินนี่ห้องนั่นน่ะ
ใช่สิ อืม
โหแล้วผู้ใดสิเป็นคลิปสามสิบ อีพวกมันนี่
มันมาแล้วติ
กำลังมา
คนที่สามสิบ
ของหวานได้นะครับ
อ๋อดูแลแขกวะครับเออบอกแขก
น้ำพี่นะครับน้ำนะ
พระเอก ขอตัว ตรงไหน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮัลโหล
อยู่ตั้งหนาเดี๋ยวครับ
อืมกับ อืมซอยไปเฮ็ดบุญซอยแล้วก็ได้บอกว่าย้ายสอนทำบุญ
ไปดูแก เนี่ยก็ตาเจ้าของแสบที่ไหน ผมมาได้ยิบ
นอนหลับหลับนอนหลับเมื่อกี้นี่คืนนึง
ครับ ได้เนี่ย จะบูบา
เดี๋ยวขี่รถไปหรอก
ฮะ
เจ้าของขี่รถมาแต่เขาขี่ขึ้นไปหรอก
ลุกเร็วอย่างสิยังไม่ได้ มันวิน พอให้ลดความดันเยอะไปเนี่ยจนความดันมันต่ำ ปกติความดันต่ำเคยต้องกินเหล้ากันอยู่ แม่นบอก
ใช่พี่ กินเป็นกล่องพ่อ กล่องรวมกันได้หนึ่งถาด ใช่พ่อซื้อมาถาดหนึงผมกับหมอนุ้ยช่วยเราเป็นเพื่อนเรา ใช่ใช่
กินเหล้าอะไร
เอาก็ซื้อให้เพื่อนไง
ใช่พ่อกินแต่ของเดียวเดี๋ยวพ่อซื้อที่มาพวกผมเป็นเพื่อนนั่งเป็นเพื่อนได้อยู่นั่งเป็นเพื่อน
แม่นแม่นอยู่
เรียนหมอหมอเรียนมายาเทียงหมอ
พ่อไม่ต้องกลัวพ่อกินกล่องเดียวทั้งคืนเพราะว่า
แรกก็มาดีแล้วนะ
ยามาเถียง เรียนมาดี
ไปไปแก้ไปร้องเพลงกันฟังนะ
เออเออเออ
อันกินก็กินไม่กินก็ไปร้องเพลง นะ ดีแล้ว
ก็เมาอย่าเรียกแก้ว
อ่ะพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ